สิได้กินยาให้ดีบ่
กินอย่างเนี้ย
อาการ
ยายแม่อยู่พี่โดนแล้วบ่ยาย
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ับแอดก้า
ครับผม
ครับ
บ่ได้มาตามแอดกาสองงวด
ครับผม
แต่ว่าเห็นว่า เข่าบ่แตก สนั่นหวั่นไหว
วัน ที่แตกสี่โตก็วันจันทร์กับวันพุธครับ เข้าสี่โตตัวเน้นแล้วก็สามโตชุดเน้นสองโตบนล่างชุดเน้น แล้วก็ล่าสุดก็เมื่องวดที่แล้ว ครับ หกเจ็ดแปดเก้าออกหกแปดเก้าหกเก้าแปด ครับมันก็ถือสามโตถือจนได้เล่นขี่ตมเล่นนั่น ได้สวดบอกปูเอาปูของผมนี่บ่ให้มันออกแล้วเอาพ่อแล้วมันออกมาเบิดมือแล้ว
อืม
ไอ้ตำเล่านี่ให้มันออกของแอดใหม่แต่ของผมขยำทิ้งเลยก็แล้วเนี่ย ผมสิซื้อ ซื้อตัวบ่เน้นคันผมถือสามตัว ผมสิเกียกตมให้เบิ่งก็ได้จักปากไปจังใดบ่ยังว่ารอดของเรียนขี้ตม
เก่งเก่ง
ปู
เล่นตมได้เงินพ่อเล่นอยู่ได้ผมว่า
ปูก็
เรียนตัวบ่เงินก็พอเรียนอยู่ตัว
เอาซะ
อืม
เบิ่งบักเบิ่งบักนี้ก็นะเพิ่นสิเฮ็ดบ่ก็สิว่าแต่เนาะ
เนาะ อืม
เอา
ทดลองตี
ครับ ขนาดรถรถสิบล้อมาจม แล้วก็แมคโครก็มามาดึงกันมานั่นกัน
อื
มื้อนั้นก็ได้สามเก้าสองรอบ
ม อื
ครับมันตรงกันรถแมคโครกับรถสิบล้อ
ม
ครับก็ได้ รถเจ้าของก็มาหมูบลงนี่อีกอะ
ได้อีก
เมื่อวานนี่ก็ได้ตั้งแต่เช้าจนว่าฮอด สี่โมงห้าโมงค่อยพักไป
อืม
คือจั่งใดทาง
ไทย
ทาง
เห็นแล้ว
ตมๆก็ยังไปขี่ลงนะ
รายวันก็แตกถล่มทลายเพื่อนบ้าน
ครับ
เต็มแล้วข้อมูลเต็ม
แตกถล่มทลาย
ซื้อไว้พอได้ฟัง พอได้เป็น แนวกระตุ้นหัวใจเนาะพอได้เลือดเลือดสูบฉีด
พอได้กินเนื้อย่าง
<laughs>
ได้ยินว่าฝันฝันว่าจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อ่าลบ
ถ้าผมผมฝันน่ะผมฝันว่าลูกแก้วลงมาอยู่อยู่ในนี่ล่ะผมว่าพากันไปหาเบิ่งในหาจะเห็นก็แล้วจั่งซี้
ค่ะเห็นว่า
ครับ
แต่แอดใหม่เมื่อคืนนี่ก็ฝันตรงกัน
อืม
นะผมฝันแค่นี้ล่ะ
แอดไม่แอดไม่ฝันว่าจั่งใดบัด
ฝันว่า แอดใหม่ก็ฝันว่าลูกแก้วลอยมาสองลูก ครับลอยมาสองลูกแล้วเพิ่นก็กำเอา กำสองมือเพิ่นก็ให้ผมลูกหนึ่ง
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอาไว้ลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่หลังจากเพิ่นได้ลูกแก้วแล้วเพิ่นก็
บ่ได้ มือซ้ำคอยหมด
เห็น ผู้ชายใส่ชุดขาวมาขอกินข้าว ครับเมื่อคืนนี่ก็สงสัยเห็นอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าผมบ่ลุกเมื่อย <laughs> เมื่อคืนเมื่อยแรงหลับเลยบ่ได้ลุกขึ้นมาเพิ่นว่าเห็นผู้ชายใส่ชุดขาวอยู่นี่ล่ะนะ อยู่แถวมุ้งนี่ล่ะ น่าจะเห็นอีหลีอยู่ เมื่อคืน เพิ่นก็ว่ามาขอกินข้าวเพิ่นก็หาข้าวให้กิน น่าสิเข้าอีกละผมว่าเลข ว่างวดก่อนนั่นเลขใหญ่เพิ่นก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเลขเพิ่นก็เข้า
ครับ
ครับ มื้อนี้เพิ่นฝันว่าได้ลูกแก้วสองลูก ลูกแก้วสองลูกเพิ่นก็ให้ผมลูกหนึ่งแล้วเพิ่นเอาไว้ลูกหนึ่ง
เอาล่ะให้ยายดูเฮ็ดให้ยายดูนี่
ครับนี่ก็ให้ผมก็ได้แปล แปลแนวทางของเพิ่นออกมาเป็นสี่โต
ครับ
แต่ที่เพิ่นฝันได้ของเพิ่นที่เพิ่นฝันเห็นเป็นโตก็คือเจ็ดแปดแล้วก็สามเก้า
ครับ
ครับที่ว่าฝันเห็นเป็นโตเลย เป็นชุดเน้นของเพิ่นนะครับ
ครับ
ชุดเน้นว่า เอฟ ซี จะเอาชุดที่ผมแปลให้ตลอดก็ที่ว่าสี่โตก็เอานำผมก็ได้นะครับที่ว่าลูกแก้วลูกแก้วมันมาก่อนนะผมก็เลยเอาเป็นศูนย์ศูนย์มาหน้ามาทางหน้าแล้วก็ได้คนละลูกผู้ชายกับผู้หญิงได้คนละลูกก็เอาเป็นหนึ่งสี่ห้าแอดใหม่เป็นสี่ผมเป็นห้าครับสามโตก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้าครับ
อันนี้เป็นแนวทางของ
ตามเล่าครับ
ตำล่ากรเนาะ
ครับผมตามเล่า
วันที่
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสิงหาครับ
เอาไปให้เอฟ
ครับ
ซี ไปตำล่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนเนาะ
แมนครับผม ครับผม
เป็นความฝันมันบอกแอดกา
เป็นความฝันของแอดใหม่ครับ
ค่ะ
ฝันได้ลูกแก้วสองลูกแล้วก็เพิ่นแบ่งให้ผมลูกหนึ่งแล้วก็เพิ่นเอาไว้ลูกหนึ่ง
โอ้ยังหลาย
เพิ่นได้ยินว่านี่ล่ะซุ่มซุ่มโตเป็นอิหยังเป็นเจ้าของลูกแก้วนี่ล่ะ
ด่วน
ที่ว่าผู้ชายคนนั้นเพิ่นมาบอก
ครับ
ผู้ชายใส่ชุดขาวมาบอก
แอดกาก็เลยแปลตัวเลขเนาะ
แม่นครับผมก็เลยแปลมาให้สี่โต
แปลตัวเลขออกมา แปลเป็นสี่ตัว
ครับผม
ตัวใดเนี่ยค่ะแอดกา
เป็นลูกแก้วนี่ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
สี่ห้าครับผมก็สิศูนย์หนึ่งสี่ห้า
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับหรือว่า เอฟ ซี จะเอาเป็นผมเป็นหกก็ได้เอาหกใส่ทั้งหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาตามผมก็เอาศูนย์หนึ่งสี่ห้านี่ครับศูนย์หนึ่งสี่ห้าเพราะว่าฝันก็คล้ายกันผมก็ฝันว่าตกลงนี่แหละผมว่าสิย่างหาอยู่หาเที่ยได้ของดีนะครับน่าจะมื้อคืนเนี่ยมื้อคืนหรือมื้อคืนก่อนเนี่ยฝันว่ามีลูกแก้วมาตกตกอยู่แถวนี้ล่ะ
ครับ
แต่รู้สึกว่ามีคนอยู่นำผมอยู่ผมก็เลยบอกว่าไปหาซอยกันนะหาจะเห็นก็เลยว่าจั่งซี้แต่บ่ทันได้หาน่าสิได้ต้องต้องมีอิหยังล่ะดีบ่ดีก็สิเป็นพวกสะเก็ดดาวพวกอิหยังล่ะมานำกองดินกองทรายนี่ล่ะผมว่าอาจจะมาเทดินครับ
ก็มีเส้นทางนี้เนาะ
นี่ครับ
ขอเบิ่งตัวเลขนะจ๊ะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับแต่มื้อนี้ก็จะมีชุดเน้นของรัฐบาลไทยนะครับของแอดใหม่
อ่ะก็เบิ่งลาวไปก่อนเนาะ
ครับเอาอันนี้ไปก่อนเอาตำลาว
ตำลาวไปก่อน
เอาเพื่อนบ้านก่อน
อ่าแคปหน้าจอได้อพี่น้อง
ตัวเน้นศูนย์หนึ่งสี่ห้าในเลขสี่ตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเน้นที่ศูนย์หนึ่งสี่ สองตัวก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เอาแคปหน้าจอได้ครับ
เดี๋ยวรอแคปหน้าจอนะคะแป๊บนึงเด้อ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันได้เวลา ขอเวลาน้อยหนึ่ง
พี่น้อง พี่น้องเปิดปุ๊บก็อยากเห็นตัวเลขปั๊บมันก็เฮ็ดไปบ่ได้นะครับพี่น้อง
แม่นครับผม รอจักหน่อยนะครับก่อนที่เห็นตัวเลขก็กดไลค์กดแชร์
ครับ
ให้ ทีมงานทางช่องที่ว่ามาถ่ายทำนะครับ เป็นกำลังใจ โอ้ส่วนสิมาฮอดบูป่าฝ่าดงมา
โอ้ยมา
ครับมาก
อยู่กลางป่ากลางดง
ไกล ฝนตกกะบูมาเด้
ครับ
มากไก่นะครับ
เข้ายากแล้วเด้อทางเข้าบ้านแอดก้าตอนนี้
เขาบ่ได้แล้วสิบล้อ กับไอ้แมคโครมาติดแล้ว
ฝนตกซุมื้อเนาะ
ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ
เดี๋ยวแอดก้าขอแงกมาทางนี้จักหน่อย
ครับผม
อ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วสุดเน้นที่ว่าเจ็ดแปดสามเก้ามันเป็นอหย่างแอดก้า
ฝันได้เป็นโตครับผม
อ๋อ
ฝันมื้อวานเพิ่นฝันว่า ว่ามีผู้ชายมาบอกว่า ซื้อไว้เด้อเพิ่นว่าเจ็ดแปด
อืม
แต่เพิ่นว่าสิซื้อมื้อนี้ก่อน ครับผม
ค่ะ
แต่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่เพิ่นเพิ่นซื้อไว้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับในความฝันเพิ่นว่าซื้อไว้แล้วตัวนี้เจ็ดแปดนี่ซื้อไว้แล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าสิเอามาซื้อตำลาวไว้นำ
ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นชุดของแอดใหม่ล่ะ แต่อันนี้ผมแปล
ค่ะ แปลจากความฝันเมื่อคืนนี้
แปลจากความฝันครับ
ค่ะ
มีสองชุด
เอาแอดกาหมุนมาทางนี้ให้นายพี่น้องว่าคือเห็นแต่ข้างแต่น้อที่วายกันแล้ว
แม่นบ่แคปหน้าจอได้ครับบัดนี้
แคปหน้าจอนะครับ พี่น้องนี่ของแอดกาแอดไม่นะครับ
ตำลาววันนี้นะครับ
ครับ แนวทางเพื่อนบ้านนะครับตำลาวเด็ดๆวันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดสคหกเจ็ดนะครับ ตำลาวนะครับสี่ตัวศูนย์หนึ่งสี่ห้าตัวเน้นนะครับ สามตัวเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ สองตัวเน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งห้า มีชุดเน้นเป็นเลขฝันของแอดใหม่คือเจ็ดแปดแมนบอแอดกา
ครับเจ็ดแปดกับสามเก้าครับที่ฝันเห็นเป็นตัว
โอ้สามเก้า
ครับ
เจ็ดแปดครับ
ด้านบนนี่เป็นของแอดก้าแปลความฝันของแอดใหม่ครับผม
ครับ
จะมาแปลมา ที่แปลมาสามงวดก็เขาทั้งสามงวด แปลจากฝัน แต่ก็มั่นใจนำเพิ่นนี่นะเพิ่นเห็นเป็นตัวนะ
อืมครับ
ครับเห็นเป็นตัว
ตัวใดที่เห็นเป็นตัวแอด
ตัวใดเพิ่นเห็นเป็นตัวครับ
เห็นเป็นตัวเจ็ดแปดกับสามเก้าครับ
เจ็ดแปดสามเก้า
เห็นได้เป็นตัว
จ้า
เจ็ดแปดกับสามเก้าสุดเน้น
ครับผมว่าก่อนนอนเพิ่นจะอธิษฐาน ครับ อธิษฐานขอเพื่อนบ้าน นะครับเพิ่นก็ฝัน
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณแอดก้านะครับ
ผมทางนี้เห็นแล้วเนาะ
แคปหน้าจออีกรอบนะคะที่